ก่อนหนึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัววิดีโอรีวิวตัวนี้เนี่ยลุงแมวได้รับโค้ดนะครับมาจากทาง Sony PlayStation นะครับเป็นโค้ดรีวิวนะแต่ก็แน่นอนว่าตัวโค้ดรีวิวเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลอะไรใดๆต่อความคิดเห็นในการรีวิวเกมนี้นะครับอันนี้ไม่มีอะไรนี่บอกเฉยๆนะเพื่อความโปร่งใสเฉยๆนะตอนแรกที่ได้ยินว่าเกมนี้เป็น Souls-like นะครับผมลุงแมวก็รู้สึก เกรงขามอยู่ประมาณนึงนะเกมที่ชื่อว่าอันนี้ต้องไปเปิด YouTube ฟังเลยนะครับว่าออกเสียงไงนะถ้าออกเสียงแบบจีนน่าจะออกว่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะ Wuchang นะครับ Wuchang ก็ตัว W ไม่ออกนะ Wuchang นะครับแล้วก็ fallen feathers นะครับก็ขนนกที่ร่วงหล่นลงมาถูกไหม ก็ ตอนแรกเนี่ยก็มีความเกรงๆนะแต่ว่าลุงแมวลองเล่นสัมผัสแรกไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเกมน่าสนใจทีเดียวนะมีอะไรให้สนุกนะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เน้นเกมยากนะไม่ชอบหัวร้อนแบบลุงแมวเนี่ยครับไปเจอบอสตัวแรกนะครับก็ถือว่าโอเคนะมันไม่ได้ยากแบบสุดๆแบบขนาดนั้นนะครับถามว่าเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับอันแรกเนี่ยคือเปิดมาปุ๊บนะจะมีดาบใช่ไหมแล้วเล่นไปสักพักอ่ะจะได้น่าจะเป็นขวานนะแล้วลุงแมวก็รู้สึกว่าโอ้โหเล่นขวานเนี่ยมันยากมากเลยนะมันช้านะครับแล้วก็เล่นขวานเนี่ยมันสามารถบล็อกได้นะแต่ว่าลุงแมวก็สังเกตโอ้โหกดบล็อกนี่มันยากมากแล้วก็เริ่มมาสังเกตว่าเอ๊ะดาบยาวที่เราได้มาตอนแรกอะเวลากดปุ่มเดียวกันมันไม่ได้บล็อกนะมันทำท่าอื่นนะครับลุงแมวก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆตอนเนี้ยที่ลุงแมวได้มามันมี3อันเนอะมันมีดาบยาวมันมีหอก3แบบเนี่ยไอตัวปุ่มกดแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะแน่นอนไอตีแรงตีเบานี่จะเหมือนกันเนอะแต่ว่าไอปุ่มL2 L1 อีก2ข้างเนี่ยไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดสมมติว่าใช้เป็นตัวขวานเนี่ยมันจะเป็นบล็อกใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นดาบยาวลุงไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรน่าจะเป็นกระโดดถีบแต่มันเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับแล้วก็ต่างกันมากนะทั้งความเร็วนะครับทั้งจังหวะการเข้าอะไรใดๆนะลุงแมวก็เลยอ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะก็ลองกลับมาใช้ดาบอีกทีก็รู้สึกว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเล่นได้สนุกขึ้นเพลิดเพลินแต่ก็ตายแหลกนะแล้วก็วนไปวนมาเนอะแต่ว่าก็ถือว่า ให้ความพึงพอใจได้ในระดับหนึ่งนะตอนแรกที่เล่นเนอะแล้วพอเล่นไปสักพักอ่ะก็จะรู้ว่าโอ้จริงๆเกมเนี้ยมันมีระบบ stamina นี่เองคือถ้าคนเล่นสาย Souls ฟังลุงแมวอธิบายจะรู้สึกว่ามันเฉยๆมาก <laughs> แต่ว่าลุงแมวก็ไม่ได้เป็นมนุษย์สาย Souls นะทุกครั้งที่เล่นก็จะแบบมาเหมือนกับต้องมาค่อยๆเรียนรู้ว่าทำยังไงที่จะผ่านไปใช่ไหมมันมีระบบ stamina นะครับก็คือความเหนื่อยถูกป่ะความอึดเนอะถ้าเกิดสมมุติว่าเราตีใช้ท่าตีเบาตีแรงหรือว่ากระโดดถีบหรือท่าอะไรใดๆก็ตามเนี่ยแล้ว stamina หมดนะครับมันก็จะตีไม่ได้ถูกป่ะแล้วก็เดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆของการเล่นตอนเนี้ยนะเท่าที่เข้าใจก็คือว่าต้องดูค่า stamina เสมอนะครับไม่ให้ค่า stamina เนี่ยมันไปถึงศูนย์นะแล้วก็ มันไม่สามารถเป็นเกมที่แบบบวกบวกบวกอย่างเดียวเงี้ยมันต้องบวกถอยบวกถอยแล้วบวกบวกบวกแล้วก็ถอยอะไรทำนองนี้ครับมันทำให้เกิดจังหวะของการเข้าเล่นนะแล้วก็นำมาซึ่งสตินะก็สนุกดีคือมันไม่ใช่ความอดทนแบบในเชิงอารมณ์อย่างเดียวเนาะแต่ว่านำมาซึ่งสติว่าเอ้ยเราจะตีเนี่ยเราต้อง คอยดู stamina เราด้วยนะอย่างที่3ต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้ไม่มีการกระโดดนะหมายถึงว่ากระโดดดึงๆระหว่างการวิ่งนะครับมันจะกระโดดหรืออะไรใดๆเนี่ยเมื่อสู้กันเฉยๆนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะก็สร้างความอึดอัดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เท่าที่ลุงแมวเล่นมามันยังไม่มี parry นะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีอาวุธบางอย่างที่ parry ได้นะแต่ว่าที่ลุงแมวใช้ดาบยาวเนี่ยไม่มีซึ่ง ถามว่าอึดอัดไหมก็จริงๆก็ไม่ได้อึดอัดนะก็รู้สึกว่าเล่นแล้วก็สนุกดีนะครับเพราะว่าอาวุธมันมี act ที่หลากหลายแหละเลยรู้สึกว่าเล่นสนุกอยู่นะแล้วไม่เท่านั้นมันมีระบบเลเวลนะครับมันมีระบบเลเวลซึ่งเลเวลเนี่ยมันอัปเกรดไปตามตัวอาวุธเนะเพราะฉะนั้นน่ะเราจะสามารถแบบพอเราเล่นไปเนี่ยมันก็จะเก็บคล้ายๆเป็นค่า soul นั่นแหละนะเป็นสีแดงนะมาจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็เอาสีแดงเนี่ยสามารถเอามาอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดก็จะมีสายอาวุธต่างๆนะมีหอกมีดาบแต่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมีอะไรอีกขึ้นไปข้างบนนะลุงแมวก็ ตอนแรกลุงแมวก็อัปเกรดสเปซสปะเลยนะแต่ว่าพอมาดูอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอัปเกรดไปตามสายที่เราเล่นนะอย่างเช่นว่าตอนนี้เราเล่น ดาบยาวใช่ไหมเราก็เล่นแบบอัปเกรดสายดาบยาวก่อนนะครับก็สนุกดีนะพออัปเกรดปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่ ลักษณะท่าไม้ตายเนอะแต่มันเพิ่ม stat เช่นความแข็งแรงนะครับความเร็ว stamina อะไรต่างๆด้วยนะแล้วก็เพิ่ม stat ของอาวุธแล้วก็เปิดการใช้ท่าใหม่ๆด้วยนะพอมันมีมิติตรงนี้ปุ๊บอะมันก็เลยทำให้เหมือนกับมันมีความเป็น RPG ขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็อาจจะเสริมกำลังใจนะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันยากอะก็อัพ stat ตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะมันอาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะมากนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะแน่นอนว่าการ save เนี่ยมันเป็นระบบ soul อยู่แล้วนะก็คือ save เป็นจุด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 นะครับแล้วก็ความตื่นเต้นมันจะเกิดขึ้นเมื่อท่านผู้ชมตีบอสได้นะตีศัตรูได้เยอะๆใช่ไหมแล้วมันจะมีไอ้พลังสีแดงขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นค่า soul เนี่ยนะแล้วพอเราได้เยอะๆเราจะเริ่มลนลานนะครับเพราะว่าพลังชีวิตเราใกล้จะหมดถูกไหมยาเราหมดแล้วนะเราก็พยายามจะไปหาดูแม้ไม่แน่ใจว่ามันคือศาลเจ้าหรือเปล่านะเป็นจุด save นะครับที่ save แล้วก็แบบไปอัปเกรดตัวเลเวลอย่างเงี้ยไม่งั้นเนี่ยตัวเลเวลก็จะหายไปเยอะมากถ้าเกิดเราตายอย่างเงี้ยนะโอ้โหตรงเนี้ยทำให้เกิดใจระทึกนะไม่เท่านั้นมันยังมีพวกระบบยาต่างๆนะของเยอะมากนะครับที่เราไปอ่านเชิงลึกอะว่ามันใช้ยังไงนะคำอธิบายเพราะว่าการใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันให้ประโยชน์กับเราพอสมควรนะเช่นยาเติมเพื่อเพิ่มพลังชีวิตทันทีนะยาเติมเพื่อเพิ่ม madness นะโอมีเยอะครับต้องไปอ่านดูแล้วก็ค่อยๆเล่นไปซึ่งลุงมาเชื่อว่าหลายท่านจะอ่านนะเพราะว่าจะต้องเข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรมันจะเป็นประโยชน์ต่อการมีชีวิตรอดของเราเนะอีกอันนึงก็คือมันจะมี madness นะลุงมายังไม่ค่อยเข้าใจ คอนเซปต์เท่าไหร่นะแต่ลุงแมวรู้ว่าพอไปถึงจุดหนึ่งอะแล้วถ้าเกิดเรา มีความบ้าคลั่งเยอะๆอะมันจะมีคล้ายๆเป็นตัว ละครออกมาอีกตัวหนึ่งไม่รู้มันคือตัวบ้าคลั่งหรือเปล่านะหรือตัวอะไรคือออกมาเนอะแล้วก็ข้อดีคือมันจะตีทุกคนตีทุกอย่างแต่ว่าระหว่างฉากนี่ก็คือช่วยกันตีเละเทะไปหมดเนาะรวมถึงตีตัวเราด้วยนะตีเราจนตายอย่างเงี้ยมันก็เหมือนศัตรูตีเราเนาะก็คือเราก็จะแบบ เซ็งนะก็ค่าอะไรต่างๆก็จะหายไปถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถสู้กับตัวนี้ได้นะซึ่งก็ไม่ได้ยากมากถ้าเกิดเราเริ่มคุ้นจังหวะเราก็สามารถเก็บอะไรต่างๆมาได้เยอะเหมือนกันนะซึ่งดีนะครับซึ่งดีก็อาจจะมองว่าเป็น ตัวช่วยนะในการเล่นก็ได้อาจจะมองว่าต้องคอยระวังไม่ให้ manage มันเต็มก็ได้แต่ก็เพิ่มมิติของการเล่นอะไรมานะแล้วก็แน่นอนนะสิ่งที่สะใจที่สุดนะครับของเกมประมาณนี้เนี่ยก็คือพอท่านผู้ชมเริ่มควบคุมได้นะเริ่มใช้อาวุธเป็นนะเริ่มคุ้นกับจังหวะต่างๆนะแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะไปสู้กับบอสเนาะบอสเล็กบอสใหญ่อะไรก็ตามอ่ะมันจะเริ่มมีความรู้สึกแบบ badass อ่ะเฮ้ยฉันก็ใช้ได้นะเฟ้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะโดดเด่นเจ๋งนะมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่มันจะเป็น character ของการเล่นซึ่งตัว Wuchang เนี่ยนะครับนี่อ่านแบบไทย Wuchang Fallen Feathers เนี่ยให้ตรงนี้ได้เยอะเหมือนกันนะอันนี้คือต้องพูดว่าเล่นไปแบบไม่เยอะมากนะแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดว่า เราตัวเล็กเป็นมดแบบขนาดนั้นนะคือรู้สึกว่าก็โอเคก็สนุกไปกับเกมได้ ลุงแมวว่าณจุดนี้นะถ้าถามลุงแมวนะลุงแมวยังมีความชอบระบบ action นะการต่อยตีนะครับถ้าเทียบกับตัวหงอคงนะลุงแมวชอบระบบต่อสู้ของเกม Wuchang นี้มากกว่านะแต่นี่ต้องลองเล่นต่อไปเรื่อยๆก่อนนะแต่สัมผัสแรกเนี่ยถือว่าสนุกใช้ได้นะครับก็อาจจะเพราะว่ารู้สึกว่ามันบังคับง่ายกว่ามั้งหรือว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับคือมันค่อนข้างรวดเร็วปราดเปรียวนะฟึบฟึบฟึบท่านผู้ชมเทียบกันระหว่างตัวหงอคงกับเกมนี้นี่หมายถึงว่า combat นะท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างนะครับแต่ที่รู้สึกว่าโดดเด่นเลยนะตั้งแต่เปิดเกมเลยเนี่ยมันคือความเป็นบรรยากาศของมันนะอันนี้รู้ไหมว่าทำได้ดีนะคุณแฟนนั่งดูอยู่ด้วยนะครับเขายังพูดเลยว่าโอ้เนี่ยมันเหมือนเข้าไปใน นิยายจีนเลยเข้าไปในหนังจีนเลยนะทั้งการแต่งตัว character ทั้งตัว landscape เนาะทั้งตัวสถาปัตยกรรมแสงบรรยากาศใดๆเนี่ยให้ความเป็นอารมณ์เหมือนซีรีส์จีนแฟนตาซีมากนะซึ่งฟินอยู่นะครับลุงแมวก็ชอบนะแบบ ดูแล้วก็แบบสนุกตาไปด้วยนะครับส่วนในเชิง performance นะอันนี้ลุงแมวเล่นบน PlayStation 5 Pro นะครับก็แน่นอนแหละว่ามันอาจจะไม่ได้สวยสุดๆนะแต่ก็สวยมากอยู่นะครับดูถ้าเราเอาเปรียบเทียบกับตัว Black Myth เนี่ยที่เอาไปเปรียบเทียบกันเนี่ยเพราะว่าเป็นเกมจากจีนเหมือนกันนะแล้วมันก็เป็น Souls-like เหมือนกันคล้ายๆกันนะ Black Myth เนี่ยคง มีความสวยงามมากกว่าเนอะในเชิง performance แบบในเชิงเทคนิคอะตัว Wuchang เนี่ยก็มี frame rate ขึ้นขึ้นตกตกบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเป็นปัญหาสำหรับลุงแมวเรามาเล่นบน Play 5 Pro นะก็เล่นได้นะครับ อาจจะมีตกตกนิดนึงให้พอสังเกต แล้วก็ความที่มันขอบไม่ได้คมมากนะ หมายถึงว่า resolution นะมันไม่ได้คมมาก อันนี้ลุงแมวเปิดแบบเป็น performance นะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าภาพมันไม่ได้คมมากๆ สวยมากๆ แบบสุดๆเนอะแต่ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เลยนะ ก็ถือว่ารองรับการเล่าเรื่องบรรยากาศได้ดีนะครับ แล้วก็ ประกอบกับช่วงนี้ลุงแมวไม่ค่อยเล่น Play 5 มั้งพอมาหยิบจับมาเล่นนะลุงแมวก็รู้สึกว่า โอ้ ความสนุกแบบ Play 5 มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันตระการตา มันเพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดแน่นอนว่ากราฟิกเนี่ยไม่ถึง Death Stranding อะไรเงี้ยอันนั้นมันแบบว่าโดดเด่นสุดๆเนอะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถ้าถามลุงแมวนะ Performance เล่นบน PlayStation 5 Pro ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นอาจจะมีตรงเดินไปเดินมาแล้วมีเฟรมตกนิดหน่อยเนาะแต่ก็ไม่ได้ รู้สึกรำคาญใจถึงขนาดเล่นไม่ได้ หรือว่าตอนบวกกันแล้วมันเฟรมหล่นทำให้สู้กันไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เจอนะครับผม เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะก็ต้องบอกว่า เป็นเกม Souls-like นะที่ ในสัมผัสแรกนะในสัมผัสแรกเนี่ยก็รู้สึก positive นะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล่นยากมากนะ <laughs> เล่นได้เพลินทีเดียวนะ แล้วก็ไม่รู้มันมีอะไรมันทำให้ลุงแมวรู้สึกว่า ไปต่อได้อะไม่รู้เพราะความที่มันรวดเร็วว่องไวของมันหรือเปล่านะ คือหมายถึงตอน combat แล้วมันสู้กันแล้ว พอลุงแมวไปเจอว่าไอ้ดาบยาวนี่มันค่อนข้างคล่องแคล่วอะก็เลยรู้สึกระบบ combat นี้มันสนุกดีนะอย่างเงี้ยก็เลยโอเคกับมันหรือเปล่านะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เล่นได้เพลินๆนะครับลุงแมวถือว่าใช้ได้แต่ว่า ซับไตเติลอาจจะเล็กไปนิดนึงถ้าแบบใน patch ต่อไปมีแบบตัวฟีเจอร์ขยายซับไตเติลให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนะ ก็จะยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับลุงๆนะที่นั่งห่างตัวจอพอสมควร แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ขอให้เกมนี้ประสบความสำเร็จนะ เราจะได้มีภาษาไทยนะเหมือนตัว Black Myth นะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะโอมโอมก็จริงๆ setting เขาน่าสนใจนะ เรื่องราวน่าสนใจบรรยากาศก็ดีอ่ะก็อยากรู้ว่าคือถ้ามันเป็นภาษาไทยมันก็จะสุดยอดนะอ่านไปด้วยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าชอบเกมแอคชั่น RPG แบบสายยากนะสายยากหน่อยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ลุงมาไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาจากสาย Souls-like เลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ท่านผู้ชมเล่นสายไหนก็แบ่งปันมาได้เหมือนกันนะทั้งสองสาย ก็ต้องขอขอบคุณทาง Sony PlayStation ด้วยนะครับ ที่แบ่งปันตัวโค้ดรีวิวตรงนี้มานะก็ใครสนใจก็ไปเล่นบน PlayStation ได้นะครับ ก็ตัว Play 5 Pro เนี่ยกราฟิกใช้ได้ทีเดียวมาขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม มันไม่ใช่การอยู่ร่วมกันของหลายกลุ่มคนถูกป่ะมันคือของหลายช่วงอายุเนาะคือมันต้องออกเครื่องใหม่ ซึ่งเครื่องเก่ามันทำไม่ได้เราถึงต้องการเครื่องใหม่อะไรเงี้ยรถสันดาปกับรถไฟฟ้าโอเคไม่ว่ากันครับมันต่างกันไปเลยนะครับจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่นะแต่มันต่างกันเป็นเทคโนโลยีที่ต่างกันนะแต่ว่า ถ้ามันเหมือนกันเราจะซื้อไปทำไม ก็คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ใครลุงแมวขอลาแล้วนะครับเจอกันใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ